อ่ะ3 ปีเนอะที่เขารอกับละครเรื่องนี้แล้วรวมไอซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงที่เขารอผลงานการแสดงคู่เราประทับใจแค่ไหนคะพอแบบวันเนี้ยมันจะจบแล้ว
อืม
โอ้สำหรับผมแบบประทับใจแบบมากๆฮะจริงๆมันมีหลาย process มากที่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำมันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีทุกงานมันมีปัญหาที่แตกต่างกันเนาะกว่าจะเกิดมาเป็นข้ามฟ้าหรือฟอร์มทีมขนาดนี้ได้ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับผม
อืม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆที่มันจะจบแล้วเงี้ยเพราะว่าเราลงทุนลงแรงกันมาเยอะแบบมากๆครับผมโดยเฉพาะพวกแบบพี่ๆเบื้องหลัง production พี่ออฟพี่เด่นภูมิกับทุกคนนะครับผมทีมเบื้องหลังคือทำงานหนักมากผมแบบได้มีโอกาสคุยกับหลายทีมมากแล้วคุยกับช่างไฟด้วยทุกคนบอกว่าผลงานชิ้นนี้ยากที่แบบคนไทยจะทำอ่ะ
อืม
ที่แบบว่าใส่สุดใส่เต็มขนาดนี้ครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามารวมตัวกันได้ก็คือสุดยอดมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็อยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแล้วก็ทุกคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมไม่หรอกค่ะเพราะว่าแฟนๆเขาก็เขาดาวรอกับเรามาตลอดเนาะ
อืม ใช่ประทับใจมาก <coughs> มากมากมากๆเลยครับเพราะว่าก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราก็อยู่กับข้ามฟ้ามานาน
อืม
นานพอสมควรแล้วปรับอะไรผ่านอะไรผ่านการปรับนู่นปรับนี่มาเยอะมากๆแล้วก็ผมใช่ภูมิใจที่เราทำออกมาสำเร็จแล้วออกมาดีมากๆเลยครับเรารู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่คือผลงานเวลาเราทำออกไปมันก็จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตแล้วผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคืออันดับหนึ่งเลย
อืม
สำหรับผมเพราะรู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็พอเห็นกระแสตอบรับที่ทุกคนชอบอย่างเงี้ยก็ดีใจดีใจมากเลยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอย่างเงี้ยเราจะได้มีโอกาสที่ได้เล่นได้ร่วมโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่มากขนาดนี้อีกหรือเปล่า
อืม
ก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับที่ทำให้เกิดซีรีส์เรื่องนี้
ซึ่งเพราะว่าก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ยเจอเยอะมากมีปะกับเรื่องนี้คือแบบเยอะมากอุปสรรคเยอะมากเหมือนกัน
ประมาณหนึ่งดีกว่าเราเพราะเราแบบอยู่ในฐานะนักแสดงเนาะแต่เราก็รู้เบื้องหลังมาบ้างมันเป็นเรื่องปกติในการทำงานอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ยิ่งทำฟอร์มยักษ์มันก็ต้องมีการคุยกันหรือว่าลง process อะไรแบบความเห็นตรงกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตัวบทเองหรือนักแสดงหรือการฝึกฝนของตัวเราเองเนี่ยครับผม
อืมมันมีช่วงท้อไหมเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเออเราต้องรอเราต้องรอยังมันจะมีไหมมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรก
อืม
สำหรับผมมีช่วงแรกที่ยังไม่เริ่ม Q1
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็พอเริ่ม Q1 มาคือเราตัดสินใจทุกอย่างเราจะทำเต็มที่แล้วก็หลังจากนั้นผมว่า ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรครับผมใช่
อืม อืม
อืมของผมไม่ได้ท้อหรอกครับเรียกว่า กังวลมากกว่าไปทางกังวล
อืม
อืม
ว่าจะเล่นได้ไหมนะเพราะว่า <laughs> กังวลว่าจะเล่นได้ไหมเพราะว่าเป็นคณินมัน ไม่ง่ายเลยครับมัน
อืมอืม
เขาแบบ คือเขามีอะไรหลายอย่างที่ นุนิวแบบท้าทายนุนิวมากๆเลยครับก็แค่กังวลเฉยๆแต่ว่าท้อไหมไม่ท้อ
แต่พอเป็นซีนุนิวเราต้องแบกรับเหมือนกันนะความคาดหวัง แฟนๆก็สูงว่าโอ๊ยซีรีส์เรื่องแรกเราดังมากพอเรื่องที่สองคนก็ต้องคาดหวังว่าโอ๊ยมันจะเท่าไหมมันจะยังไงอะไรเงี้ยอืม
ก็ใช่ครับจริงๆแต่ผมมารู้สึกว่าการที่ เล่นซีรีส์เรื่องที่สองเนี่ย จริงถ้าพูดตามความจริงเลยมันก็ยากนะถ้าจะให้สมมติว่ามันแบบมันบูม
อืมอืม
แบบมากๆเหมือนอย่าง เรื่องแรกอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นทุกที่แหละอาจจะไม่ใช่แค่หนูกับเฮียแต่ผมแค่รู้สึกว่าแค่เราตั้งใจทำออกมาให้ดีแล้วอ่ะแล้วก็แฟนๆที่รอดูแล้วประทับใจดูแล้วพอใจแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วอืม
อืม ซึ่งพอวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วนะเพราะว่าทั้งเทรนด์ทั้งกระแสต่างๆมันก็ ดีมาก
ใช่ครับผมก็จริงๆสำหรับผมไม่ได้คิดอะไร แบบมากมายก็รู้สึกว่าเรารับหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแล้วก็ทำให้มัน
อืม
ออกมาให้ดีที่สุดในฉบับเราเงี้ยมันก็จะมีคนชอบไม่ชอบบ้างมันเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ตั้งแต่ Q1 ถึง Q13 แล้ววันนี้ Q14 อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ Q4 ตอน
ตอน
EP
EP
EP 1ถึงแบบ13มาก็รู้สึกว่า feedback มันดีเกินคาดมากก็มีในหลาย แอปใน TikTok ก็มีคนดูมี inter fan มากขึ้นแล้วก็งานวันนี้ก็เราเห็นแฟนคลับแบบมากหน้าหลายตามากขึ้นคนใหม่ๆมากขึ้น
อืม
ที่สำคัญคือ เขาเก่งมากเลยนะแฟนคลับทุกคนที่ช่วยปั่นเทรนแล้วก็แบบว่า แชร์ X หรือว่าแบบแชร์ทุกโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นอะไรที่น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นคลิปด้วยโปรเจกต์ต่างๆที่แบบทำให้ โปรเจกต์ใหญ่ BTS หรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้เราข้ามฟ้าได้เห็นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆที่เขาแบบว่าตั้งใจทำให้เราแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
นุ้ยนิวจำได้ไหมว่าตอน EP แรกเราบอกว่าถ้าทวิตถึงเท่าไหร่นะ2 ล้านหรือ3 ล้านนะ จำได้ปะ
กี่ล้านนะ
เออตอนนั้นอะ
สองสอง
สองแต่ตอนนี้มันก็ไปไกลแล้วนะ
อืม
อืมยังไงดีอ่ะยังไงดีอ่ะจากวันแรกที่ตอนนั้นเอ๊ะเราท้าทายเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ บาง EP ก็ทะลุไปไกลมากๆเลย
เออแล้วยังไงดีอ่ะ
อย่า
EP นี้ EP สุดท้ายแล้วยังไงดีอ่ะ
EP อ๋อ EP สุดท้ายก็
ม
เสียงเหมือนคนรู้ทันอ่ะ
นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
อ่า อ่า
ที่เราจะได้ปั่นแฮชแท็ก
เออ
ของข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเพราะว่านี่เป็นตอนจบแล้วนะครับถ้าไม่ปั่นวันนี้ก็ไม่ได้ปั่นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรวมพลังให้ได้
ใช่
อ่ะ
มากที่สุดให้ได้บึ้มที่สุดเลย
เท่าไหร่ดีอะเท่าไหร่ดีอะ
อยากได้สักหน่อยเท่าไหร่ดีลูก
หนูได้เท่าไหร่
เท่าไหร่หรอ มันเคยไปถึง 4-5 ล้านอะนะมันก็
ใช่มันถึงห้ามันถึงห้ามันถึงห้า
ไปถึง 5ก็มากกว่า5ก็
มากกว่าห้าก็ดีนะ
<laughs> มากกว่า5ก็ได้แต่ว่า เท่าไหร่ดีล่ะ <laughs> มากกว่า5ก็พอใจแล้วครับอาจจะไม่โอ้ยเดี๋ยวจะกดดูเป็นการกดดันทุกคน <laughs> แต่จริงๆแค่ทุกคนแบบมาช่วยก็พอแล้ว
อืมก็เผื่อแบบว่าถ้ามากกว่าห้ามันจะมีของขวัญจากนุนิวไม่น่ากับพี่ซีไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะมีอะไรพิเศษให้จากให้แฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดเลย
ไม่คิด
ตอนนี้คิดถึงโชว์แล้ว
เยอะ เยอะ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เออ
เออ อ่ะถ้าถึงก็มีพิเศษให้แน่แหละเนาะอาจจะทำคอนเทนต์อะไรให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอจะได้ไหมคอนเทนต์แบบ
ก็ได้ครับอาจจะไปลองคิดดูก่อนแต่ว่าก็
เออ
ได้เดี๋ยวไปลองคิดดูก่อน
อาจจะมีรางวัลให้ก็ได้ครับ
อ่าอ่ะก่อนมาเรื่องวันมาของขวัญก่อนดีกว่า
เออ
ของขวัญของขวัญวันเก
อ๋อ อ๋อนี่เหรอครับ
ิด
อ๋อ
เออมันรางวัลมันยังไม่นี่ของขวัญเราได้แล้วไง
ของวันเกิด
อืมเป็นยังไงคะของขวัญ
ครับ ดีเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> สวยชอบเหมือนเดิมเลย
อืม เออ ชอบของขวัญ
ชอบของขวัญ
ชอบของขวัญครับ
อ่ะพี่ซีทำไมซื้อของขวัญอันนี้ให้อะ
จริงๆโอ้โหจริงๆหนูก็การคิดของขวัญให้หนูมันยากมากแล้วหนูเป็นคนที่ชอบใส่แบบอ c เซสซอรี่อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อคู่แหวนแหละเอาจริงแล้วมันคือแบบ มันแบบ ใส่ลิงก์กันได้อะไรเงี้ยเออก็เป็นแหวนละกัน
แสดงว่า
แสดงว่า
เมื่อกี้ให้บอกว่าอะไรนะแสดงเอาเป็นแหวนแล้วกันเหรอ
เป็นสร้อยละกัน
อ๋อ
พูดผิดพูดผิด
ฉันก็จะบอกว่าแสดงเอาไว้บอกทำไมเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเขาจะบอกว่าแสดงว่าไม่ใช่แหวน
อ๋อเออว่าเนาะ
เอา
จบแล้ว ไม่ จริงๆอ่ะเขาจะไม่หลุดถ้า
จบ
หนูจะหลอกคนดูอีกกี่รอบเดี๋ยวก็รู้สักวัน
หนูออกวงแล้ว
เฮ้ย
นอย
ไม่ตอนแรกอะเขาไม่
<laughs> นอยอ่ะ
เออ
หลุดแต่ว่าเราอะไม่รู้
ก็ <laughs> อืมก็รู้แล้วแหละเนาะว่าคืออะไร
อ่าเป็นสร้อยเป็นสร้อย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เอาคืนมา
ครับเอาเป็นซอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไม่เอาอันนี้แหละ
อุ้ย
เปลี่ยนได้แต่ขออันที่มันแพงกว่านี้
โอ้
โอ้
ลาเล่น
พี่ต้องปุบปินนะ
รอซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้บ้านเขาเนี่ยเออ
เอออ่ะ
โอ้ย
ไปเรื่องเลย
หา
ชอบตกแต่งบ้าน
อ่ะพูดถึงเป็นไงคะสร้อย
ครับอ๋อ
ถูกใจ
แหวนก็ได้ละกำไรก็เคยได้ละอ่ะสร้อยมาละอ่ะ
สร้อยสร้อยก็เคยได้แล้วแต่อันนี้เป็นสร้อยอีกแบบหนึ่งครับจริงๆก็
อื ม
บอกเฮียว่าจริงๆไม่ต้องให้ก็ได้แล้วก็ถึงให้นะก็ประหยัดเงินกันบ้างก็ได้แล้วซึ่งครั้งนี้เขาก็
ประหยัด
ประหยัดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเป็น
ประหยัด ประหยัดขึ้นจริงไง
ประหยัดแต่ก็
ยังแพงอยู่
มันก็ยังมีราคาอยู่ดี
อืม
แล้วก็
มันมูลค่าไม่ได้คิดส่วนราคา
แล้วเดี๋ยว
นี
แต่ลงจากราคาเดิมมาเยอะอยู่
่
เออ
ก็
มีแอปถามด้วยเฮียซื้อมาเท่าไหร่ไม่แพง
เออ
อะไรเงี้ยแอปถามแอปรู้
ก็แพงอยู่ดีครับ
อืม
ทำไมถึงอยากให้
ซึ่งมันเป็นคำถามติดตัวนุนิวเหมือนกันนะเวลาที่แบบว่าเวลาเฮีย ซื้ออะไรให้ดูเหมือนแบบหนูแบบไม่ได้อยากให้เขาซื้อ
ใช่ไม่ได้อยากให้แบบใช้เงินกับ
ไม่เขาเป็นคนแบบว่าซื้อให้ซื้ออะไรให้ในราคานี้เขาก็จะซื้อในเรทราคานั้นให้กลับ
หนูเยอะขนาดนั้น
อืม
เขาไม่อยากเสียตังค์คืนกลับไง
อ๋อจะบอกว่าหนูงกเหรอ <laughs> จะบอก
ไม่หยอกหยอกหยอกอันนี้แซวเล่นแต่มันจะเป็นอย่างนั้นไง
แต่ก็เป็นจริงครับให้มาเท่าไหร่ก็ต้องให้กลับเท่านั้นหรือ
ใช่
อื
มากกว่า
ม
นะมันไม่งั้นเดี๋ยวเฮียจะ นั่นแหละนั่นเราต้องเท่ากัน
นอกจากของขวัญมี คำอวยพรอะไรไหมคะพี่ซี
คำอวยพรผมก็ อวยพรปกติ แต่จำได้มันตอนนั้นมันเลยเที่ยงคืนแล้วผมอาบน้ำอยู่แล้วผมก็เลือกเพลง Happy Birthday แบบแร็กเก้
โอ้
แล้วก็ร้องไปด้วยกับใน YouTube เนี่ยแหละฮะ
จริงอันนี้ยังไม่เคยอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่มีใครรู้ครับ
แล้วก็เปิดให้หนูฟังแล้วโอ้เฮียเปลี่ยนเพลงได้ไหมจังหวะอะไรเนี่ย แล้วเราก็ร้องไม่หยุด
นี่ต้องให้หนูเล่าตอนนั้น
ต้องเราโอเค
อยู่ที่เกาหลีค่ะไปทำงานอยู่นั่นแหละแล้วก็วันนั้น คืนวันที่24ปุ๊บพอแล้วหลังเที่ยงคืนน่ะคือตอนนั้นเฮียอาบน้ำอยู่ผมก็นั่งทำนู่นทำนี่นั่งแบบฟังเพลงซ้อมเพลง
อ่า
แล้วอยู่ดีเฮียก็พุ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เปิดเพลง Happy Birthday to you
เราเต้นไหมลูก
Happy Birthday แต่ถือโทรศัพท์มาเปิดเพลงนะมาแล้วก็พุ่งเข้ามาใส่เลยแล้วก็มา Happy Birthday
ใช่ To you
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอยู่
Happy birthday to you
แล้ว ทีนี้ผมมานอนอยู่นอนแล้วก็แบบ โอ๊ยช่วยเลือกเพลงที่ มัน
ก็เวอร์ชันคนอื่นคนมันใช้ไปเยอะแล้วไงเราก็เปลี่ยนจังหวะบ้าง
ทำไมมันต้องเป็นจังหวะนั้นนะ
มาแบบโจะ มาโจะมากเลยไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ feel ไหน
เอา ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันขึ้นมาแรกเห็นยอดวิวเยอะดีก็กด ก็ไม่คิดว่าไปว่าเป็นแร็กเก้แร็กเก้แนวแบบโจโจ้อะไรเงี้ย
<laughs> ไม่หาเลย ไม่หาเลย
ไม่คิดหาอะไร
<laughs> ไม่หาเลยอันไหนขึ้นมาก็อันนั้นแหละ
ไม่คิดเลยอันเนี้ยยอดวิวเยอะสุด
อ่าจังหวะเพลงที่ว่าแล้วทำไมต้องเป็นจังหวะตอนที่อาบน้ำแล้วออกมา
<laughs> ก็เห็น
ทั้งที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันก็เวลาไหนก็ได้เปล่า
อ๋อผมอาบข้ามเที่ยงคืนืฮะผมอาบหลังเที่ยงคืน
อ๋อเขาต้องรอหลังเที่ยงค นอาบข้ามคืน
อ๋อ อ๋ออาบน้ำอยู่
อาบข้ามคืน
ใช
แล้วนาฬิกาบอกว่าเที่ยงคืนละ
อาบ่ข้ามคืน
มันมาตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วครับ
มันเลยต้องออกมาก่อน
เออประมาณ
อืม
น่าจะเที่ยงคืนครึ่ง
เพิ่งเสร็จจากในห้องน้ำตอนเกือบตีหนึ่งแล้วก็เลยต้องออกมาแฮปตอนนั้น
อ๋อ
อืม
ครับก็เป็นคนแรกที่แฮปเลย
เออ
อันนี้เล่า
จริงๆมีหลายคนแล้วแหละแต่หนูซ้อมเพลงอยู่จริง
เออ
ไม่มี
อ๋อ
อันนี้คือเล่าหรืออยากอวด
เล่า
นั้นหนูเล่าใช่ไหม
สองอย่างเลยครับ
<laughs>
อ่ะก็เป็นปีที่ดีใช่ไหมคะนุนิวปีนี้
เป็นปีที่ดีครับดีดีมากเลยก็มีหลายอย่างเป็นปีที่ได้ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเลยมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกหลายอย่างเหมือนกัน
อืม อืม อืมก็รอติดตามค่ะ
ครับ
แล้วส่วนโปรเจกต์คู่จะได้เห็นอีกไหมคะเมื่อไหร่ยังไง
ใช่
โปรเจกต์คู่เหรอ
วันนี้ฮะวันนี้จะได้ฟังเพลงคู่
เอาไว้
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเขาก็เห็นแล้ว
วันนี้จะได้ฟังเพลงคู่
เออ
อ่ะแล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะ <laughs> หลังจากนี้เรามีคอนเสิร์ตคู
หลัง หลังจากนี้
เออ่ นี่ไงเออ่
ใช เดือนตุลาครับปลายเดือนตุลาอีกไม่นานแล้วอีก2
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดือน 2 เดือนกว่าเท่านั้นเอง
อืม
เออจริง
ใช่
เครียดแล้วเนี่ย
เออ
อย่าเพิ่งเครียด
อ่ะเดี๋ยวรอดู
อย่าเพิ่งเครียด
ใกล้
ใกล้ๆอีกทีเดี๋ยวมัน
ใช่ครับรอดูเลยเป็นคอนเสิร์ตที่
อัปเดตอีกทีว่าจะยังไง
เลิศแน่นอน
ๆเอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เออ อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ
เขาไปเดบิวต์เกาหลีแล้วคนเนี้ย
เออเขาไม่ใช่ศิลปินไทยนะ
เพลงพอ ใช่
เออ
ไม่หนูไปทุกที่อ่ะ <laughs> หนู
หนูเป็นคนที่ไหน
ไปญี่ปุ่นไปเกาหลีหนูไปเดี๋ยวหนูก็ไปอีก
ถ่ายเลยนะ